ได้หยังกินบ่าวแดก จะได้หยังกินมื้อนี้ ได้อะไรมาคะ
หางวัว
นี
ว่าสิ่ซุปหางวัวก็ยังเพิ่นกินกันเฮ็ดจังไดเนี่ยว่าเฮ็ดซุปหางวัวกินเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
เจ้าเผาก่อนบ่
เผาก่อน เพิ่นเผาบ่บันไดต้องเผาอีกจักหน่อยครับเพราะนั่น สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาซุปหางวัวได้อพี่น้องเด้อหางวัวตัวนี้ว่าสิซุปเฮ็ดเบิ่งก็ยังเพิ่นเนี่ยผู้เพิ่นเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะไป มาใส่พี่น้องมาดิหางวัวใหญ่ๆพี่น้องเด้อสับบ่แหลกบ่หล่อนมันไงไงสิล่ะ ทอนบิ๊กเบิ่มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทอนง่ายๆครับพี่น้องเด้อต้มดูๆออกมันเปื่อยๆนี่พี่น้องนี่ หางวัวเฮา ต้มอีกจักสองชั่วโมงนะจะได้กินพี่น้อง เอามาพอรอมันเดือด โอเคครับ ในที่สุดมันก็ต้มเสร็จแล้วครับต้ม ต้มยังก่อนเฮ้ย
ซุปหางวัว
ต้มซุปหางวัวพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ผัก ต้มแต่โดนแล้วครับต้มตั้งแต่จังชั่วโมงเลย สามชั่วโมงเลยพี่น้องสามสี่สี่ชั่วโมงเลยพี่น้อง มาบัดนี้ ไปกินกันเฮาพี่น้องครับไปไปเบิ่งกันเด้อไป อ้าวลุยเฮาบัดนี้ตักมาครับ อืมหอนเด้อพี่น้องเด้อ
ร้อนหางวัว
โอ้ต้มซุปหางวัว มันต้มซุปหางวัวก็เป็นต้มส้มนี่พูดว่า
จากซุป ต้มไปต้มมากลายเป็นต้มยำเหนือ
<laughs> ต้มยำพี่น้องเอายำกับยำซุปกับ
สูตรบ่าวแดกเนาะ
ซุปกับซุป โอเคครับมาไปกินน้ำกันบัดนี้เฮา ไป โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ทุกผู้ทุกคนเด้อ พี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลต่างประเทศเด้อในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ สุหม่องสุบอนสุแก่สุมุมเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดก ทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ แฟนเพจ Facebook ก็มีคือเก่าล่ะครับบ่าวแดกพากินพาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้พาแดก บ่าวแดกพามากิน ต้มซุปหางวัวครับพี่น้องที่ เอฟซีทุกท่านเพิ่นขอมาครับจัดให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ต้มสองสามชั่วโมงเลยพี่น้องเด้อต้มซุปหางวัวแต่ว่ามันคือสิบ่แม่นต้มซุปหางวัวพี่น้องมันไปมามันเป็นยังต้มยำแหม่พี่น้องมันเป็นอันเดียวกันบ่พี่น้องมาพี่น้องมา มาลองกินเบิ่ง มาลองซิมเบิ่งพี่น้องต้มซุปหางวัวได้อพี่น้องเด้อชื่อเพิ่นน่ะต้มซุปหางวัว กินไปกินมาบอกว่ามันก็คือต้มยำนั่นแหละพี่น้องมันเป็นต้มยำก็เป็นหวงวัวมาพี่น้องบัดนี้ เอาก่อนอื่นผมขอถูกขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอเติมน้ำยาล้างหัวเทปก่อนพี่น้อง กับบรรยากาศ หัวเทปมันต้องล้างตอนสี ฝนตกๆจังซี่นะพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านอยู่ซองกินไปข้างนอกบ่ได้พี่น้องนะฝนตกแต่เมื่อวานพี่น้อง มา ขออนุญาตบากข้ามคือเก่าแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ แก้ววัสกี้ผม ไวน์แดง คือเก่าพี่น้อง สารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวเก็บทองพี่น้อง พาใส่ลงมาเลยจวดจ้าเลยพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อยับเข้ามาหากันบัดนี้ครับ อืมมื้อนี้ ข้าวหลายพี่น้องมื้อนี้ข้าวหลาย โอ้ ต้มซุปหางวัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าแม่บ้านเฮ็ดให้ กับแก้วครับแก้วธรรมดานี่แหละแก้วพริกผง อืม อืม หางวัวพี่น้อง ต้มไปเปื่อย อืม มันขับท่าอยู่พี่น้อง อืม ได้อยู่เด้พี่น้องได้อยู่เด้ได้การอยู่เด้ อ้าวผมว่ามันจะบ่เป็นตาแซ่บตาแซ่บตัวละบัดนี้ หางวัวดีพี่น้องเด้อ อืม อืม ลูกร่อนเลย อืม ผมต้มสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพี่น้อง ผมจำเมื่อเปื่อย อืม เอาท่าตัวไหนพี่น้อง จัดให้ เอฟ ซี เลยได้พี่น้องเด้อเป็นว่าต้มซุปหางวัวเนี่ยพี่น้องเด้อมันเป็นท่าภาพนี่แหละพี่น้องที่จะเป็นซุปที่จะเป็นหยังเอิ้นเอารส พูดว่าเป็นหางวัวแหละพี่น้อง อืม อืมคักคักพี่น้องคัก อืมคักได้เลย อืม ให้ฝากช่องกันได้พี่น้องเด้ออย่างพี่น้องลืมช่องบ่าวแดกเนาะพี่น้องเนาะ อันมักคลิปถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช้ก็โอ้ถ้าใช้มา ถ้ามักก็กดไลค์ถ้าใช้ก็กดแชร์ให้ให้บ่าวแดกนะเด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครต์กดกระดิ่งให้บ่าวแดกนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจในการที่การการทำเนาะพี่น้องเนาะ ช่องบ่าวแดกช่องน้อยๆเนาะเดี๋ยวตัวมันแน่เด้อพี่น้องเด้อกดให้มันเนี่ย มาพี่น้องยาวตัว เดี๋ยวบอกแล้ว กดซับสไครต์กดกระดิ่งให้นำเนี่ยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ เขาท่าเด้อพี่น้อง น้ำซุปกระแสบพี่น้อง หางไงพี่น้องหางไงอีดีหางตัวนี้ ครั้งแรกครับพี่น้องตั้งแต่ได้เฮ็ดคลิปมาปีนึงแต่ก็ได้เพิ่งได้กินนี่แหละพี่น้องเพิ่งก็บอกหลายคนอยู่ พี่น้องเอ้ย โค่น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 หางมัน อืม ห่อนนี่พี่น้องได้ปรุงใหม่ใหม่ มันก็คือจั่งต้ม หยังล่ะพี่น้อง ไปมาเป็นต้มยำก็คือ อืม มีเนื้อในกระดูกเลยพี่น้อง อืมยังอยู่เหรอ โอ้เจ็บปากคือข้างนะพี่น้องเนาะอย่ามันเลอะเทอะ กินอยู่บ้านกับของพี่น้องกินข้างนอกไปฝนตก ฝนตกกับบ่แห้งหรอกพี่น้องตกปั๊บ ไปใส่ยางๆเลยแม่จืดๆเลยพี่น้องตกบ่แห้ง ก็บ่มีน้ำมีในหรอกตกบ่เป็นสิ้นเป็นอันหรอก มันมีเนื้อมันนั่นพี่น้องมันมีเนื้อในหางมันแหละ เพราะเพิ่นบอกว่ากินให้เบิ่งแหน่กินให้เบิ่งแหน่พี่น้องมันก็แซ่บอีหลีอยู่พี่น้องพอกินของเพิ่นอยู่เด้ อืม อาจสิเลอะเทอะจักหน่อยนะพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย ตอนนี้แหละมันตอนใหญ่พี่น้องอุ้ย โค่นหางมัน ผมบ่มีมีดสับผมเอาเป็นตอนเลย มีดผมบ่มีอยู่ในบ้านมันจะดวงน้อยๆอีตัวบ่มีพี่น้องบ้านนี้ อืม อืม โค่นหางมันพี่น้อง ผมสับบ่ได้บ่มีมีดโต้ ต้มทั้งโค่นเด้อ ต้มจนเปื่อยพี่น้อง อืม มันมีเนื้อในหนังมันตัวเออเนื้อในหางมันตัวเนี้ย <coughs> ต้นน้ำก็มีแห้งโจๆพี่น้องพี่น้องต้นน้ำก็ได้ พอบ่เบิดเส้นเลย เดี๋ยวกระดูกมันหน่อยพี่น้อง จะมาแทะมาเล่นมันพี่น้องมัน มันบ่แม่นแนวแทะเนาะพี่น้องอยากอายเพิ่น พอ จังทำนี่อ่ะพี่น้องมื้อ แซ่บ แต่พ่อเพิ่นบอกว่ากินให้เบิ่งแหน่กินให้เบิ่งแหน่แซ่บอีหลีพี่น้อง ต้มหางวัวซุปหางวัวบ่ อืม คัก <coughs> เอาเนาะพี่น้องพ่อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปาอย่าลาอย่าล้างกันคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันโดนๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อันจังได๋ก็ขอตัวไปก่อนมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อสิเฮ็ดหยังสู่กินก็ท่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีเมนูต่อไปมีอยู่ครับมีคิดไว้แล้วเมนู ตัวซุปหางวัวนี่มื้อนี้ต้มโดนอีหลีครับต้มจน ก็บ่บ่คือเก่าล่ะครับเอาเอาแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ